ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วอันนี้เป็น part สองก็หลังจากแกะไปอย่างยุ่งยากเลยทีเดียวครับ อ่า
มาแกะเลย
Solove อ่า Solove อ่า เสียงอะไรไม่ต้องสนใจ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อ้าวแกะแล้วเหรอ นี่น่ารักมาก
โห power bank หื
เฮ้ย จับดีๆ
มเฟียวฟ้าวอืม
อ่า เก็บไว้ก่อน
อ่าเอาดูดูกันชัดๆนะครับอ่าเฟียวฟ้าว ครับ Solove นี่ครับ
นี่โซเลิฟ หมื่นแอม
อ่า นี่ก็ในกล่องก็มีอะไรเนี่ย
นี่ไง ถุงผ้า
ถุง
ถุงผ้ารักโลกนะจ๊ะ
แล้วก็ม
สายีชาร์จ
ใช่สายชาร์จ ทีนี้ก็เป็นของแถม อุ้ย
<laughs>
ของแถมสามอย่าง จริงๆได้ทุกอย่างแต่ขอสามอย่างเฉยๆโอเค
ได้หกอย่างค่ะ
แต่ขอแค่สามอย่างอืม
อุ้ย ในกล่องมีอะไรอีกจริงๆ
ก็
ถ้าสั่งตั้งแต่มันเริ่มขายอะได้คุกกี้ด้วยนะ
ก็มีคำอ่าวิธีใช้
วิธีใช้ค่ะ อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรแค่นี้ครับ อ่า ไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับอ่า